ได้แล้วโอเค บัดนี้ <coughs> ในการ edit ในส่วนนี้เฮาตรงนี้เด้อตรงนี้เด้อ
ฮะ
เฮาอยากใส่ชื่อเพื่อมันหลายๆแท็กเฮาอยากใส่ชื่อเฮาก็ดับเบิลคลิกเข้าไปคลิกสองเทื่อ
ที่ตัวขาวๆนี่เห็นบ่
เฮาอยากใส่ชื่ออย่างเฮาพิมพ์เข้าไปผมใส่ชื่อว่าร้องแล้วกันร้องมันมีสองแท็กร้อง
อืม
เป็นภาษา ร้อง ปึ๊บนะอันนี้ก็คลิกเป็นดนตรีซะดนตรี
เออ
คลิกเข้าไป โอ้ยตายหลายแล้วดนตรี ปั๊บ บัดนี้การใส่สี สงสัยปะ
อืม
สงสัยปะ
อืมยังบ่ฮู้เลย
การใส่สี ตอนนี้มันใส่สีบ่ได้นะบัดนี้ นี่มันมาอยู่นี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 ่ นี่เป็นแถบๆอยู่นี่กดเข้าไปปุ๊บมันสิโชว์หน้านี้ขึ้นมามา
เออ เออ
คลิกบัดนี้ เอาใส่สีหยังก็แล้วแต่เฮา เอาตามใจชอบแต่ส่วนมาก แท็กร่องเขาจะใส่สีแดง
อืม
เสร็จปุ๊บ
เออ
อย่าลืมเซฟ เซฟไปก่อนอันดับแรกเซฟไปก่อน
เออ ใส่สีแล้วหั่นนะ
ใส่แล้วบ่ใส่แล้วก็ช่างแต่เฮาลองแล้วเฮาต้องเซฟกันคอมแห้งหรือก่อนโปรแกรมแห้งแล้วโปรแกรมแห้งปุ๊บอ่ะนี่เปิดอีกเครื่องนึงหายเลยเด้ ลองเซฟปุ๊บมันทุกอย่างเฮาต้องขยันเซฟนะ ฟ้า ฟ้า ไกล ดิน ทำสอน โอเคปุ๊บได้แล้วก็กด enter
อืม
เซฟไว้งานที่เดี๋ยวบ่หายบาดนี้ถึงขั้นตอน mix ได้บาดนี้
อืมอืมเอานี่
ขั้นตอน mix <coughs> ขั้นตอน edit บ่แม่นขั้นตอน mix การ edit แรกๆเลยที่เฮาลองแล้วปุ๊บเฮาดับเบิลคลิกเข้าไปที่ เสียงร้องเฮา
อืม
ดับเบิลคลิกปึ้งมันจะไปเจอหน้านี่นี่คือหน้านี่ แรกๆเลยมันสิบ่มีตัวขีดแงๆๆๆให้เฮาเฮ็ด
เออเออ
นะ
อืม
นี่ผมถึงอยากลองให้เจ้าเห็นใหม่ๆเพราะว่าเมื่อกี้มันบ่เห็นหน้านี้
เขาลองเข้าไปแล้วเนาะ
บาดนี้ แรกเลยที่เฮามาเจอหน้านี้ให้มาตรงนี้อันดับแรกนี่ นี่ วาร์ปนี่
มัน
นี่ลูกศรตัวแรกนี่
ตัวซ้อนแรกเลยว่า
ปึ๊บเข้าไปปึ๊บมันสิโหลดแป๊บนึง แล้วมันสิมาเป็นเส้นเฮานี่มาแหละเห็นป่ะข้างล่างเห็นป่ะ เลื่อนขึ้นมาบัดนี้เห็นป่ะ
อืม
นี่ เสร็จปุ๊บมันก็เลื่อนฟังมึงตัวนี้ฟ้ากระดินมีไซบัดขั้นตอน edit บัดนี้
อืม
นี่มันตรงบ่ตรงนี่ F2 นี่มันจะมีช่องมัน F2 F2 บัดนี้เฮามาก็ลองฟังเบิ่งนี่
เขา
เหมือนดินกับฟ้า นะเหมือนดินกับฟ้า ต่อให้นักร้องเก่งขนาดใดก็มีเพี้ยนเบิด คือมันสิบ่ตรงเป๊ะๆแต่ว่าสิถามว่าเพี้ยนบ่นี่บ่เพี้ยนนะ เพียงแต่มันบ่ตรงอยากให้มันตรงให้มันตรงเป๊ะๆซื่อๆนี่แหละแต่จริงๆน่ะนักร้อง เก่งๆเขาบ่ edit เลยครับมันซ้ำนี่เขาปล่อยเลยเพราะมันสิเป็นธรรมชาติกว่า
อืม
แต่ว่าถ้าอันนี้เฮาพูดถึงเรื่องขั้นตอน edit นี่มันตรงแล้วนี่เห็นบ่นี่มันตรงช่องของมันอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่นี่มาพูดถึง edit เฮาก็ดึงลงมา นะ ดึงลงตรงนี้มันตรงบ่ตรงบ่แต่ถ้าเกิดว่า เฮาอยาก ดึงทั้งเบิดนี่ เฮาก็ครอบเลยนี่เอาเมาส์มาวางนี่แล้วก็กดแซ่ลากลงมานี่ ให้มันเป็นสี
อืม
แล้วเฮามาเลื่อนตรงนี้นี่ เลื่อนตรงนี้ เลื่อนขึ้นจังซี่ว่า
เออเออเออ
เลื่อนไปหลายมันก็นั่นหลายแต่มันมาเบิ่งตรงนี้บัดนี้
เออ
ถ้าเลื่อนหลายปุ๊บมา มันอาจจะผิดเพี้ยนจากที่เฮาร้องมันสิบ่ธรรมชาติ
อืม
โดยเฉพาะบางคำอาจจะเพี้ยนไปเลยหรือโดยเฉพาะบางจุดที่มันเป็น ยักษ์ๆตรงในส่วนนี้ส่วนพวกเนี้ย มันสิเป็นหุ่นยนต์ไป เฮาต้องระวัง แต่ถ้าเกิดนะเฮาก็ดึงขึ้นปึ๊บ อยากเอาเฉพาะจุดแค่ตรงนี้ปึ๊บ เนี่ยเฮาก็ลากเอาเฉพาะเส้นนี้ปึ๊บเฮาอยากให้มันตรงปึ๊บ เนี่ยเฮาก็ดึงให้มันตรง แต่ผมสิบ่ดึงหลายเพราะว่า ถ้าดึงหลายมันสิเป๊ะโพด มันสิบ่ธรรมชาติ
เหมือนดินกับฟ้า ที่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า
คือจังซี่ปุ๊บเนี่ยเห็นบ่ ถ้าถามว่านั่นปุ๊บ มันบ่แม่นมันเพี้ยนมันบ่เพี้ยนนะมันตรงอยู่เพียงแต่ว่ามันบ่ตรงเป๊ะ
มันบ่เป๊ะเนาะ
มันอาจจะ 95% มันขาดอยู่
นิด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  นิดนิด อืม
5% ซื่อ
อืม
แต่จริงๆแล้วบางคนเขาก็ปล่อยเลยเขาขี้คร้านมิก เฮาก็มาครอบเลยนี่ครอบคือจังผมว่านี่กดเมาส์แซ่นะกดเมาส์แซ่หม้องใดหม้องนึงว่างๆนี่เฮาต้องการช่องมันอยู่แค่นี้แม่นบ่ล่ะเฮาก็กดเพื่อนี่ลากลงมาแบบนี้ ลากให้มันเอาตัวที่เฮาจะ edit นี่ที่เฮาจะดึงให้มันตรงนี่แล้วก็มาเลื่อนให้มันตรง เลื่อนนี่ เห็นปะ ความแตกต่างปะ
อืม
มันก็จะเริ่มขึ้นบางให้ก็มาฟังเบิ่งบาดนี้บางคำตัวนี้มันควรจะอยู่นี่หรือเปล่า ทำไมมันถึงลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะอยู่ข้างล่างแล้วมันสิเพี้ยนบ่เฮาก็ลองฟังเบิ่งบาดนี้
ที่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า
มาอาจคิดมารักเจ้าบาดนี้คันเฮาสิฟังแต่เสียงร้องเฮาก็ปิดตัวนี้ได้นี่เครื่องปิด นี่ปิดไว้ตัวนึง สิฟังแต่เสียงร้องก่อนนี่
ที่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า
คิดสมมติว่า คิดมันสั่นไปนักร้องร้องสั่นไปเขาต้องการมันยาวกว่านี้จักหน่อยนึงนะ
อืม
มันสิม่วนกว่าบ่นี่สินะเขาก็ฟังเบิ่งเอ๊ะมันคิดมันสั่นไปบ่
บังอาจคิดมารักเจ้า
ถ้ามันคิดล่ะมันสิม่วนบ่เขาก็ลองดึงเบิ่งเอาเมาส์มาวางเป็นลูกศรบ่เนี่ย กดเมาส์แซ่ลากมาเลยนี่ลากออกมาเนี่ยมันลากได้เห็นบ่
อืม
ถ้ามันยาวนักร้องร้องยาวหลายดึงเข้าก็ได้ ถ้าดึงเข้าหลายมันสิเป็นจังซี่นี่
บังอาจคิดมา
สั่นไปเลยถ้าเราต้องการยาวก็ลากมาจังหน่อยแต่ว่าอย่าแต่งหลายมันสิเวอร์
บังอาจคิดมารักเจ้า
มันจะเป็นคีดมารักเจ้า ว่าถ้าตรงนี้มันมีหางขึ้นไปปุ๊บมันบ่ตรงไปเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้กรรไกรตัดการใช้กรรไกรตัดมาคลิกตัวนี้ตัวล่างไปเนี่ยมันจะเป็นกรรไกร ปึ๊บมา ตัดปุ๊บแล้วก็มาตัวเก่ามาตรงเก่าเพื่อเราจะเอาเมาส์ ลาก มันจะคิด
บังอาจคิดมารักเจ้า
คิดมันยาวไปมันก็เลื่อนได้เลยเหรอเลื่อนได้ เลื่อนได้
บังอาจคิดมารักเจ้า
คิดมัน
โทรศัพท์พี่บอยอ่ะ
อืมไอ้เสียง
เสร็จแล้วเอาไปเลยเอาไปเลย
บังอาจคิดมารักเจ้า
อยู่ไหนอ่ะ
น้องเป็นเช่นฟ้า
พ่อไหนอ่ะพ่อ
อืม
เนี่ยการ edit มันก็ลากมาเนี่ยลากปุ๊บก็เลื่อนเอา นี่ก็มาเลื่อนตัวเก่าเลื่อนให้มันตรง
แล้วตัวไหนที่มันออกเสียงเด้ซั่น
นะ
ตัวที่ตัวลากแล้วมันออกเสียงนะ เอาลองเออ ตัวละลากขึ้นแล้วมันสิออกเสียง มันสิออกได้เออมัน เออ
เดี๋ยวบ่ฮู้คือกันมันเป็นหยังคือบ่ดัง
เออ
จริงๆมันดังนะเนี่ย
เพราะว่าเราเออเพราะได้ยินเราตัวเฮ็ดมันดังๆอยู่ มันมีเสียงอยู่
จังหวะไปกดถึกแต่อะไรมันไว้
เนอๆๆๆๆๆๆประมาณนั้นน่ะ
ปกติมันดังอยู่เลย
เออ อืม
บ่ได้ละ
เอาบ่เป็นหยังเอาประมาณ ประมาณนั้นมันสิผิดมัน ต้องค่อยหา
เจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
เห็นว่ามันเพี้ยนวะ
อา
เพราะมันลงมาปุ๊บบางทีเขาดึงมันเนี่ยมันเพี้ยนเขาก็ต้องมาคอยฟังเพราะมันเป็นเส้นฟ้า
เจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
มันควรจะเป็นฟ้าไหมแล้วก็ดึงขึ้นไปลองเบิ้ง
เออ
รักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
ฟ้ายังบ่สุดนี่วะ การที่ลองมาปุ๊บมันมีฟ้ามันตวัดขึ้นเนี่ย แต่ว่าพอเขาลากปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันตึงเข้าไว้ เขาก็ตัดเอากรรไกรมาตัดนี่คลิกออกมาเนี่ยนี่อยู่นี่ คลิกกรรไกรมาตัดส่วนนี่ปุ๊บมันจะเด้งขึ้น ฟ้า
น้องเป็นเช่นฟ้า
เนี่ย
อืม
ฟ้าแต่ว่าเขายังบ่ม่วนอีกเขาคลิกไว้ตัวใดตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาบ่คลิกมันลากมันไปนำกันมันสิลงมาเห็นบ่
อืม
เดี๋ยวย้อนกลับเนี่ย ใช่ล่ะ น้องเป็นเช่นฟ้า ตรงนี้ เดี๋ยวผมย้อนอีดิทกลับ ปุ๊บที่แรกมันเป็นเส้นบ่ล่ะ พอเอาตัวเดียวเนี่ยถ้าตัวเดียวปุ๊บเขาคลิกตัวเดียวเนี่ยมันก็จะไปตัวเดียวครับว่าตัวอื่นที่บ่ไปนำ แต่ เมื่อกี้เดี๋ยวเราเบิ่งได้ การ edit พอเขาดึงปุ๊บตัวนี้มันจะย่นลงมานะเห็นบ่ เพราะว่ามันสิเป็นเส้นของมัน ดึงปุ๊บตัวนี้มันสิย่นลดลงมาเห็นบ่มันจะเฮ็ดให้ฝ้าเขาบ่สุด
อืม
แล้วลองเปิดฟัง
น้องเป็นเช่นฟ้า
มันบ่สุดบ่เขาก็ดึงขึ้นซะเอาจังหน่อยนึงให้มันตรงนี่มันตรงบรรทัดนี่
เออ
นี่ปลายมันนี่ โตซีนี่บ่ตรงบ่เป็นหยังแต่ว่าปลายนี่มันต้องฮอดนี่ นี่ปลายนี่ต้องฮอดนี่เห็นปะ มันต้องฮอดคีย์ฮอดคอร์ดของมันตัวนี้
น้องเป็นเช่นฟ้า
เพี้ยนไปบ่มันเยอะไป มันเยอะไปเฮาก็ ย้อนกลับมาเป็นตัวเก่าก็ได้ก็บ่น่าเกลียดเอ้าปล่อย
เจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเธอมาคุกเข่าให้
เพลอมาคุกเข่ามันอาจจะเป็นเผลอบ่ก็ลองดึงลงมาเผลอ
เธอมาคุก
มันเพี้ยนมันดึงพอดึงลงมันเพี้ยนเลย เฮาก็บ่ต้องไปดึงเฮาก็แก้มันออกมันอาจจะเป็นเผลอหรือเปล่าอ๋อลองเผลอ
เป็นเช่นฟ้าเธอมาคุกเข่าเป็นเช่นฟ้า
แสดงว่ามันเวอร์ไปเมื่อกี้ตรงแล้ว มันเป็นแค่ปลายเสียงบ่เป็นหยังบ่ต้องซีเรียสเฮาก็ดึงมันก็ขึ้นมาปล่อยมันเป็นธรรมชาติไป เอาตัวอื่นที่มันให้มันตรงไปก็
ฟ้า เธอมาคุกเข่าให้
เพื่อมาคุกเข่าหยังก็ฟังลองฟังเบิ่งว่ามันตรงไหนมันควรจะตรงอันนั้นเฮาก็พอมัน edit แล้วปุ๊บเฮาก็มาลองฟังดนตรีใส่นำ เฮาสิไปลองเป่าๆมันก็บางเทื่อมันก็เพี้ยนบ่เข้าดนตรีก็ลองเปิดดนตรีใส่นำ
เหมือนดินกับฟ้า ที่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
น้องนี่มันบ่ตรงบ่ก็ดึงขึ้นจังได๋เอา
บังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
อ๋อ มันตรงอยู่เพียงแต่ว่ามันสั่นเฮาก็ดึงลงขึ้นมาแล้วเฮาก็ลากมันน้องมันยาวจักหน่อยน้อง มันสั่นโพดมันห้วนโพด
มารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
ประมาณนี้แหละ edit ขั้นตอน edit
อืมอืม
ก็ลองเฮ็ดเอา
โอเค
ได้
วัดเป็นว่า
ไว้แล้ว